กราบสวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องๆแฟนชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับ Love Love ในคลิปนี้นะครับผมลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่เนาะในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเป็นการมาถึงของจี้วันวาเลนไทน์นะครับผมทั้งหมด สิบเอ็ด จี้ด้วยกันก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมจี้อีเวนต์หกจี้เนาะแล้วก็จี้ที่ต้องทำอีเวนต์ก่อนถึงจะได้จี้นี้มาอีกสามจี้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเป็นจี้ที่อยู่ในไหนก็ไม่รู้นะครับผมอีกสองจี้ลุงพยายามหาแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีในภารกิจที่เขายังไม่อัปเดตก็อยู่ในครอบครัวที่ลุงไม่ได้เข้านะครับผมเราก็ไปดูจี้ในอีเวนต์หกจี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะก็จะมีจี้วาเลนไทน์นะครับผม jetpack พิทักษ์ double wing นะครับผมความสามารถของเขาก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ใดก็ได้ใน map นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการทอยลูกเต๋า double เนาะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อทอย double ครบสามครั้งนะครับผมในหนึ่ง turn มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่ต้องการแต่ลุงคิดว่าทอยเบิล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปหน่อยไหม อืมเหมือนมันจะมีทอยเบิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละป่ะ โอเคอีกหนึ่งจี้นะครับผมก็คือจี้วาเลนไทน์บวกอาร์ชิลนะครับผมคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจาก turn ที่สองบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีโอกาสป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสองครั้งเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นอันนี้เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เพิ่มจากอันหมวกอาร์ชิลธรรมดาใช่ไหม อ๋อโอเคเข้าใจละอย่างต่อไปนะครับผมเป็นโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนะครับผมก็มีความสามารถในการผุดเมืองเนาะเมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายภายในหนึ่ง turn นะครับผมในสองครั้งเนาะมีโอกาสอ่อย้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไปยังเกาะร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสองครั้งจี้ต่อไปนะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศวาเลนไทน์นะครับผมเป็นสามหลังคูณสองสี่แปดเนาะเมื่อเราก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายกลับลงมาในตำแหน่งเดิมบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมและเราเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกค่าผ่านทางเมืองที่เราตกนะครับผมพร้อมกับเพิ่มค่าผ่านทางเมืองทุกเมืองนะครับผมคูณสองสี่แปดแบบสุ่มเนาะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็คือโดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับผมวาเลนไทน์เนาะจี้นี้มีคนเล่นกันเยอะมากเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมนะครับผมบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราโดยตรงนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงผู้เล่นนะครับผมสี่ช่องหน้าหลังเนาะไม่มีเจาะเกาะนะครับแล้วอย่างสุดท้ายนะครับผมของ จี้ Event ที่เอามาให้หากันเนาะก็คือวาเลนไทน์บันนี่แห่งรัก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 เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านไปตรงข้ามมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็เมื่อเราอยู่บนแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดักจับไปตรงข้าม โอ้โหเป็นความสามารถที่แบบ เนาะไม่มีก็ได้อะเนาะบันนี่แห่งรักเนี่ยโอเค ส่วนอีกสามจี้นะครับผมที่เราจะต้องทำอีเวนต์ก่อนเนาะถึงจะได้มานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยน้องวาเลนไทน์ monster สีชมพูนะครับผมก่อสร้างอาคารสามหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วนจุดสตาร์ทเนาะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลยนะครับผมจี้ต่อไปเป็นถุงมือของไททันวาเลนไทน์นะครับผมเมื่อเราตกแลนด์มาร์คก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าอัปเกรดแลนด์มาร์คมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสร้างหลุมดำพร้อมกับติดตั้ง ฟองสบู่นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะ ปืนวาเลนไทน์นะครับผมไม่ใช่วาเลนไทน์ปืนฟองหมีที่รักนะครับผมความสามารถในเรื่องของฉันเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะมีโอกาสเมื่อตกไปยังฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันเมื่อเราไปตกที่ตัวฝ่ายตรงข้ามก็คือไปหาเขานะครับผมแล้วก็ เพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ความสามารถนี้เหรอ อืมทำไมมันเป็นการรวมของจี้ที่ไม่ค่อยมีใครใช้อ่ะทั้งหมดเนี้ย แปลกๆนะครับวาเลนไทน์ทั้งเทียนเนาะส่วนสองจี้ที่ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับผมก็คือหมีนักชกนะครับผมความสามารถเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกไปยังพื้นที่ของฉันเนาะเพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือช็อกโกแลตหัวใจนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จโล่นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นและเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันเนาะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกักขังฟองสบู่ โอเคนะเนี่ยสองจี้นี้ยังน่าสนใจกว่าจี้ทั้งหมดที่อ่านมาตอนแรกอีกไอ้พวก skin วาเลนไทน์น่ะ โอ้โห แต่วิธีการหานะครับผมบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายนะครับผมเพียงแค่เรานั้นสะสมนะครับผมเค้กสีชมพูทั้งหมดทั้งหมดสี่ก้อนนะครับผมเอามาแลกจี้อะไรก็ได้ในหกจี้นี้เค้กสีชมพูนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมช็อกโกแลตสายรุ้งนะครับผม A บวกสองอันเนาะแล้วก็เครื่องมือ ดี ไอ วาย ช็อกโกแลตนะครับผม A นะครับผมอีกสามอันเอามาแลกเค้กสีชมพูถ้าเกิดว่าต้องการสี่เค้กเราต้องหา A บวกที่เป็นช็อกโกแลตสีรุ้งนะครับผมทั้งหมดแปดอันเนาะแล้วก็ A แม่พิมพ์นะครับผมอีกสิบสองอันใช่ไหม อ่าอันนี้คือหกจี้แรกนะครับผมอีกสามจี้ต่อมาถ้าเกิดว่าเราปิดหกจี้แรกนะครับผมมาสามอันเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราปิดจี้ Jetpack ใช่ไหมเราก็จะได้น้องช็อกโกแลตร้อนแมวเมียวนะครับผมมาหนึ่งอันถ้าเกิดว่าเราสะสมช็อกโกแลตแมวเมียวนะครับผมทั้งหมดสามอันเราก็จะได้จี้อีกสามอันไปครอบครองเลยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จี้เลสมอนเตอร์ จี้ปืนฟองหมี แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นจี้ถุงมือไททันนะครับผมอยู่ในนี้เนาะสามอัน โอเค โอเคแต่เราต้องหาน้องแมวเหมียวเนี่ยสามอันก็คือเราต้องปิดเนี่ยสามจี้ โอ้ สามแถมหนึ่งเหรอ อืมช่างน่าสนใจนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีจี้แล้วมีเพชรที่จะทำเนาะส่วนจี้ไหนที่ มันน่าใช้เหรอ ถ้าเกิดคนไม่มีคนไม่มีจี้อะไรเลยนะหมวกอาร์คชิลครับอุปกรณ์เรืออวกาศครับแล้วก็โดนก๊อปปี้แม่เหล็กครับ อย่างอื่นก็อย่าเลยเนาะเอ้ย ราชาก๊อปปี้ในประเทศเหรอ ช่วงนี้วาร์ปเยอะไหมอ่ะ อืมช่วงนี้วาร์ปก็เยอะอยู่นะ หมวกอาร์ชิลครับ โดนก๊อปปี้ครับอุปกรณ์เขียนแบบครับ ส่วนแม่เหล็กดูดเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปใช้การล้มอย่างอื่นเอาเนาะเอาล้มของตัวละครเอาก็ได้ เออเอามากันเอามากันพวกวาร์ปก่อนดีกว่าเนาะสามจี้นี้นะครับผมหมวกอาร์ชิลครับ โดนก๊อปปี้ราชาในประเทศครับแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศครับ เย่ส่วนช็อกโกแลตก็ แล้วแต่เราเลยเนาะถ้าถ้าได้แนะนำนะ ก็ ก็ถ้าเป็นสายล้มแล้วอยากให้ศัตรูตายชัวร์ก็ถุงมือนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความสามารถในการก่อสร้างสามหลังแล้ววนน่ะแล้วซึ่งมันเอาไปเล่นกับตัวละครได้ค่อนข้างเยอะอยู่ก็คือสองตัวนะครับผมก็เอาน้องเลสไปก็แล้วกันแต่กระซิบนะ มันไม่ค่อยติดนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยติดหรอก จิ๊กๆโอเคอีกสองจี้ที่เหลือนะครับผมที่ลุงบอกว่าดีกว่าจี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เนาะเอามาแลกเพชรเฉยๆนี่ก็พูดดิ้งเนี่ยมันไม่มีนะครับผมมันอยู่ใน ภารกิจหรือเปล่าภารกิจมีไหมภารกิจก็ไม่เห็นมีเปิดเลย ลุงก็จ่อยเลยครับผมหรือว่าอยู่ในนี้ซึ่งลุงไม่ได้เข้าครอบครัวครับ ลุงก็เลยไม่รู้ว่าครอบครัวมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าใครมีครอบครัวก็เอาข้อมูลในครอบครัวมาแบ่งปันกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือถ้าเรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลความรักนะครับผมวันวาเลนไทน์นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนให้รักเนาะก็กรุณารักตัวเองให้มากๆนะครับผมไปแล้วนะ ชุบชุบ